ครับผม มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งยอดการขายของ หยอดมื้อละ 300 แล้วแต่นะ ลางมื้อผมขายลังเบียร์ ขวด แล้วก็ลัง ผมก็หยอด ลางมื้อได้ไปขายอาทิตย์ละ 400-500 ก็หยอดครั้ง แล้วก็มื้อละ 300 แล้วแต่จังหวะ ขายหลายผมก็หยอดหลาย ขายน้อยผมก็หยอดน้อย แต่ว่าบ่ขั้นต่ำมื้อละ 300 มาเบิ่งมื้อนี้เฮาสิได้จักบาท ไปเบิ่งกันครับ มาครับ นี่กล่องนี่ นี่นะครับ ผมเขียนไว้วันที่ 23 เดือน 1 เดือนมกราน่ะ ผมเริ่มสะสมไปวันที่ 23 กับเดือนมกราปีนี้ นี่นะ แต่ว่าหนังสือมันจะกลับอยู่ นี่ ขายของผม นี่ หยอดมื้อละ 300 แล้วแต่ ได้หยังงามฟรีๆ มาผมก็หยอด ขายของนี่ กับประมาณวันที่ 23 เนาะ ไล่ๆ ไปประมาณ 8 เดือน แล้วก็ตัวนี้ ปีที่แล้ว นี่ครับ ตัวนี้ วันที่ 23 เดือน 3 65 กล่องนี่ ผมสะสมไว้ มาลองเบิ่ง แต่ว่าที่เฮ็ดไปนี่ เอาไปใช้หนี้เขาหลายคัก ไก่ซุ่มยืม <laughs> โอ้ย อย่าทักมาหลายเลย ครับผม นี่ละ สองกล่อง นิ่มๆ ครับผม นะครับ ขายของแต่ละมื้อหยอด นี่ 23 เดือน 5 นี่ครับผม เสียละทางนี้ นี่ ครับผม ประมาณปีครึ่งเนาะ นี่ละ ของจูนพูน ตอนนี้ก็ประมาณ 5 ทุ่มเกือบ 40 เรียบร้อยครับผม นับเบิดแล้ว นี่ นี่ เงิน นี่กล่องนี่ นี่ เงินใบสาใบหยัง นี่นะ นี่ยังบ่เกี่ยว ประมาณ นับแล้วครับผม เดี๋ยว ครับผม นี่ รวมเบ็ดเสร็จ ปีครึ่ง ได้ 140,000